สวัสดีครับ พบกับผมธามเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ละครของน้องมุกจบไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทำให้มีหลากหลายคนคิดถึงผลงานของน้องมุกผลงานเก่าๆนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นละครเรื่องโซ่เวรีนะครับ โดย ชาวด้อมเรานะครับได้มีการตั้งแฮชแท็ก กันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับกับแฮชแท็กโซ่เวรีรีรันเอง <laughs> ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้นะครับ โดย คลิปนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นกับแฮชแท็กนี้บ้าง เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมา recap รีวิวกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็สามารถกดปุ่มติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับ โดยวันนี้ #โซ่เวรีรีรันเอง ผมก็อยากจะคัดความคิดเห็นยอดนิยมนะครับขอยกสัก 10 ข้อความละกันมาดูว่าข้อความที่ผมคัดมาจะเด็ดๆแค่ไหนนะครับ ข้อความแรก คุณฝอยทองนะครับได้ทวิตว่าเป็นฉากที่ปรับทุกข์กันฉันผัวเมียจริงๆไล่ระดับจากไม่อยากเจอไม่อยากคุยงอแงเอาแต่ใจสารพัดเพียงแค่อยากจะเอาชนะจนสุดท้ายยอมพูดดีๆเพราะอยากให้จบปัญหาสักทีคือได้อารมณ์ผัวเมียเคลียร์กันไม่เกี่ยวกับลูกเลยแค่แก้มแนบกันอีฉันก็เขินแล้วค่ะ ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับที่บีบหัวใจคนดูเหลือเกินนะครับว่า มิตานะครับจะ ยอมคืนดีกับคุณปรินหรือไม่คุณปรินก็ ทำแบบสุดชีวิตแล้วนะครับทั้ง คุกเข่า วอนขอโทษนะครับยอมที่จะให้ นางเอกกัดแขนตัวเองยอมเพราะว่า รู้สำนึกว่าตัวเองทำให้นางเอกเจ็บมานานนะครับเจ็บแค่นี้พระเอกก็ทนได้นะครับเพื่อได้รับการให้อภัยจากมิตานะครับภรรยาของ คุณปรินนั่นเองนะครับ คุณฝอยทองอีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับเป็นความคิดเห็นที่2นะครับได้บอกว่าฉากนี้คือ the best ที่สุดรองจากเรียกพ่อแม่สารภาพว่าร้องไห้ตามจริงๆอยู่ดีๆน้ำตาไหลตามเข้มเฉยความรู้สึกที่หดหู่ในใจของคนเป็นพ่อที่มาฟังคำสารภาพของลูกที่โหยหาพ่อทั้งๆที่พ่ออยู่ตรงนั้นน่ะแต่ลูกไม่เคยรู้เลยฉากนี้10เต็มจริงๆเพราะมันเฉลยปมของแฝดว่าอยากมีพ่อ หลายๆคนก็น่าจะเห็นด้วยนะครับกับฉากนี้นะครับ เป็นอะไรที่ซึ้งกินใจมากเลยจริงๆนะครับ รู้ตัวว่าตัวเองเป็นพ่อแต่ก็บอกลูกไม่ได้นะครับ ลูกก็โหยหาที่อยากจะมีพ่อ แต่ก็หารู้ไม่ว่าพ่อก็อยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมมือนี้เอง ความคิดเห็นที่3นะครับ คุณสมายบอกว่านี่แสดงหรือว่าถ่ายทอดชีวิตจริง <laughs> ได้ครับผมเหมาะสมครับนายหญิงเราจะมีอะไรไปสู้เขาละลูกจำคำแม่ไว้ Happy Wife Happy Life ชีวิตจะสบาย ก็คือคุณสมายได้ แชร์คลิปนี้นะครับ โดยข้อความในคลิปก็ปรากฏว่า พบคนกลัวเมีย1อัตรา <laughs> ก็เป็นฉากหนึ่งในตำนานที่มีการกล่าวขานกันเหลือเกินว่า ฉากนี้นะครับเป็นการพูดถึงว่านางเอกแสดงละคร แต่เหมือนไม่ได้เล่นละคร <laughs> งงไหมครับต้องไปดูนะครับฉากนี้ ความเห็นที่4นะครับเลิฟเล็บเข้มมุกได้ทวิตว่าชีวิตแม่ก็ไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกโดนโซ่คล้องไว้แล้วโซ่เวรีรีรันเอง ในคลิปก็จะบอกว่าชีวิตผมไม่เคยหนีไปไหนได้อีกตอนนี้ผมยิ่งมั่นใจว่าผมไม่มีทางหนีไปไหนเพราะเรามีโซ่เส้นเล็กๆที่คล้องเราไว้เอาไว้ด้วยกัน และจากประโยคนี้นอกจากที่จะคล้อง คุณปรินและมิตาให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคล้องใจชาวเรานะครับให้อยู่กับวังวนโซ่เวรีนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังคงโดนโซ่เวรีตก จนวันนี้ก็ยัง วกวนนะครับกลับไปกอวนและวนอีกนะครับกับละครเรื่องโซ่เวรีนะครับ <laughs> ความเห็นที่5นะครับคุณทิสมุมุกนะครับได้ทวิตว่าคิดถึงฉากนี้จังเพราะว่ามันคือเข้มกับมุกดาชัดๆคนขว้างก็นักวอลเล่เก่าขว้างจริงเจ็บจริงฟังจากเสียงเข้มก็น่าจะรู้ว่าเจ็บไหมร้องโอ๊ยดังมาก ฉากนี้เป็นอะไรที่แบบผมก็ชื่นชอบมากเหลือเกินดูฉากเนี่ยผมโอ้โหยิ้มตามเลย <laughs> เหมือนจะมีหลุด character ตัวเองมาในบทบาทของคุณปรินและน้องมิตาด้วย <laughs> ความคิดเห็นที่6นะครับ Panda KM Official นะครับ มิตาได้พูดว่าคุณต้องอย่ายอมแพ้นะฉันจะจับมือคุณเอาไว้ไม่ปล่อยนะ ปรินก็พูดต่อว่าเราจะไม่ยอมแพ้เราจะสู้ไปด้วยกัน โซ่เวรีรีรันเอง episode ที่14ตอน 7/7 ละเอียดมากเลยแม่แพนด้าเราการจับมือแต่ละแบบสื่อความหมายคนละอย่างวันนี้คุณจับมือคนที่คุณรักแล้วหรือยัง นี่ครับ การจับมือลักษณะต่างๆนะครับก็ได้บ่งบอกถึงความหมายหลากหลายอย่างนะครับ เป็นอะไรที่ละเอียดมากเลยแม่ด้า <laughs> ถ้าเกิดใครอยากที่จะรู้ความหมายของการจับมือแต่ละแบบเดี๋ยวผมขอแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ ความคิดเห็นยอดนิยมฉากที่ 7 นะครับ love love เข้มมุกเป็นซีนที่สวยงามมากเรียวมาก กว่าจะถึงวันนี้ผ่านอะไรมาตั้งมากมาย จนกลายเป็นความรักที่แท้จริงไม่ใช่ความฝัน เป็นฉากการแต่งงานนะครับที่ละมุนแล้วก็เรารู้สึกอินตามนะครับว่าโหกว่าพระเอกนางเอกจะรักกันได้นะครับ กว่าจะถึงจุดนี้กว่าจะถึง วันที่ทั้งคู่นะครับ ยิ้มให้กันได้ เต็มที่แบบนี้นะครับโหต้องผ่านอะไรมาอย่างมากมายนะครับ ก็เกิดเป็นความรักนะครับที่อินจากในจอนะครับ พุ่งออกมาสู่นอกจอให้ชาวเรานะครับ ได้อินจนถึงทุกวันนี้จริงๆฉากที่ 9 นะครับ คุณวีวีวีนะครับ คุณตั้งหากที่ทำให้ผมกลัว พ่อปริน พ่อแมวขี้อ้อน <laughs> มีหลายคนนะครับแซวนะครับว่าจากเสือสมิง กลับกลายมาเป็นแมวน้อยนะครับของ น้องมิตาเรา <laughs> เป็นการหยอกนะครับของสามีภรรยานะครับที่ชวนจิ้นมากเลย <laughs> ความคิดเห็นยอดนิยมความเห็นที่10ละครับเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของโซ่เวรีรีรันเองนะครับ <laughs> กับหลากหลายฉากนะครับที่เรายังคงประทับใจไม่รู้ลืมนะครับ แม้ว่าเวลาจะผ่านมา หลายเดือนแล้วนะครับ เกือบปีได้แล้ว ก็ ละครเรื่องโซ่เวรีก็ยังติดตราตรึงใจชาวเรานะครับ มาจนถึงทุกวันนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับละครเรื่องโซ่เวรีก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็สามารถกดปุ่มติดตาม พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปของช่อง TIME กระแสกันได้นะครับสำหรับวันนี้กระผมธามเมอร์แห่งช่อง TIME กระแส ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ